สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะอีกแล้วนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะ จะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีธนูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายนะคะ ในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดานะคะขอให้น้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะพี่ดายินดีรับฟังแล้วก็ปรับปรุงและแก้ไขนะคะทุกท่านแล้วก็อย่าลืมแชร์ กดติดตามพี่ดา Subscribe มาทุกอย่างเลยนะคะแล้วพี่ดาจะกราบขอบพระคุณงามๆแล้วก็ ใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาขอให้รวยรวยรวยเป็นโคตรอภิมหาเศรษฐีตลอดปี 2566 เลยนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านที่ช่วยแชร์และกด Subscribe พี่ดาอันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องการงานนะคะการงานประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะการงานก็คือ อาจจะมีเกณฑ์ลงทุนใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนมีอะไรสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอาจจะมีแบบคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะคิดจะขยายกิจการร้านค้านะคะคุณทำได้นะคะแต่ให้ใจเย็นๆแล้วก็ดูแล้วก็หาความรู้ให้แน่นนะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้แล้วสำหรับท่านที่กำลังจะคิดหางานใหม่ให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้ นะคะใจเย็นนิดนึงให้ดูว่างานที่เราทำเราชอบไหมหรือมันตรงกับสายงานเราไหมเราพร้อมที่จะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องการงานแต่เรื่องการเงินนะคะการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะแต่ยังไงคุณก็มีเงินเขาเรียกว่าเงินสะพัดเข้าสะพัดออกนะคะทุกท่านแต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะแล้วก็ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคหรือเล่นลอตเตอรี่ช่วงนี้ก็เล่นหอมปากหอมคอนิดนึงนะคะอย่าไปทุ่มเทอะไรมากมายนะคะให้เล่นพอแบบโอ้ได้ลุ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ท่านใดที่กำลัง กู้ซื้อบ้านซื้อรถก็อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยก็คืออาจจะขอเอกสารเพิ่มอะไรเพิ่มนะคะแต่ยังไงก็ผ่านฉลุยไม่ต้องกลัวเลยนะคะแล้วสำหรับเรื่องความรักนะคะความรักนี่ก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้มีเหมือนมีแผนอยู่แล้วว่าจะไปกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีเกณฑ์เดินทางหรือว่า ไปทำบุญอะไรเงี้ยชวนกันไปทำบุญเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็เป็นอะไรที่ช่วงเดือนนี้นะคะ คือหอมกรุ่นในเรื่องความรักอะนะคะแต่ว่าเรื่องการเงินอาจจะมีจับจ่ายใช้สอยมั่งในเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ไงคุณก็ผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังคบหาดูใจไม่แน่นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปพบรักต่างแดนหรือว่า กำลังคบหาดูใจกับคนบางคนอาจจะมีการลั่นวิวาห์แบบสายฟ้าแลบก็ได้นะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายที่ควรระวังก็คือ ปวดหัวนะคะ อาจจะอยู่ดีๆปวดหัวจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหรือหน้ามืดก็ระวังนิดหน่อยแต่ไม่ได้ร้ายแรงแล้วก็ช่องท้องนะคะ ช่วงนี้อาหารการกินก็ควรระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่ยังไงคุณผ่านไปได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วสิ่งที่พี่ดาจะแนะนำเกี่ยวกับการเสริมดวงก็คือถวายหมอนคู่นะคะ ตามวัดที่กันดารนะคะ แล้วก็วัดที่อยู่ไกลๆห่างไกลความเจริญเนี่ยนะคะ ท่านจำเป็นต้องใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็ไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ตรงไหนก็ได้ที่ท่านใกล้นะคะ ตรงนั้นจะช่วยให้เสริมบุญบารมีให้เราแบบโอ้โหแบบลื่นลมชื่นใจนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์นะ ช่วยกันแชร์กดติดตามนะคะ แล้วพี่ดาจะมีคลิปดีๆนะคะ มาฝากไม่ต้องกลัวเลยจะมีมาตลอดนะคะ แต่ขอให้ ชมพี่ดาทุกๆคลิปเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ